สวัสดีครับ ก็มาพบกับ อี พี ที่สี่ นะครับ อี พี นี้ก็จะสอนการดึงราคาเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นการดึงราคาแบบย้อนหลังนะครับ ดึงออกมา ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ ตัวแรกที่ทำออกมาก็จะดึงได้ทั้งหมด ห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็น time frame หนึ่งนาทีก็ย้อนหลังไปทั้งหมด ห้าร้อย แท่งนะครับ หรือประมาณ ห้าร้อย นาที หรือ time time frame หนึ่ง วันนะฮะ ก็ ย้อนไปนะครับ ห้าร้อย วันนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง ปีกับ สอง ปีนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะใช้โค้ดยังไงกันบ้างกับกับไลบรารีที่ผมทำมาให้ อ่ะ โอเค อันดับแรกนะฮะก็ from esd school dot binance อ่ะ โอเค แล้วก็ from A P I data key import ดอกจัน from date time import อ่ะ ตัวนี้ต้องเข้ามาไว้ก่อนนะ เอาเข้ามาไว้ก่อน import time โอเค แล้วก็ ทำการนะฮะ ประกาศตัวแปร เอ พี ไอ เท่ากับ E D S G ในนี้ก็ เอ พี ไอ key กับ S C key เข้ามา อ่ะ แล้วก็มี ตัวแปรตัวหนึ่งเป็นตัว connect อ่ะ แล้วก็เช็คเนาะ เท่ากับ fail หรือไม่ ถ้า ไม่เท่ากับ fail ถ้าว่า ล็อกอินสำเร็จนะครับ ถ้าเป็นจริง แต่ถ้าเกิด else else ทำไม else ก็แสดงว่า login not okay แล้วกัน <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ ในการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้ก็ลุยได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ยากนะ ตัวนี้ง่าย ง่ายกว่าตัวที่แล้วเยอะเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะสำเร็จรูป <laughs> อ่ะ โอเค ก็มาดูกันนะ ก็ data เท่ากับ เอ พี ไอ dot sg เป็น get นะฮะ get history ตัวนี้ อ่า ปึ๊บ ราคา นะ ตัวนี้รับอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะเป็น มี คู่เงินนะฮะ อ่า เป็น อี ที เอช แล้วก็ บี ที ซี แล้วกัน โอเค ถัดมาก็เป็น time frame นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ string นะครับ หนึ่ง เอ็ม อ่า หนึ่ง เอ็ม เล็ก หนึ่ง นาที นะครับ ก็ตามไปนั้นเขาเลย นะครับ ตามไปนั้นเขาเลย อ๋อ นี่ หนึ่ง สาม ห้า สามสิบ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง นะครับ หนึ่ง เอ็ม M เล็ก หนึ่งนาที M ใหญ่ หนึ่ง เดือน นะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็ หนึ่ง เอ็ม นะฮะ ก็ หนึ่ง นาที อ่ะ โอเค ถ้าผมปริ้นออกมา ข้อมูลที่ผมให้มัน return ออกมาเนี่ย ก็จะเป็น dictionary นะครับ return ค่ามา มันจะเป็น T O H นะครับ มีเวลา มีเวลา มี time ราคาเปิด ราคา high low ราคาปิด volume นะครับ ก็จะมีชุดแรกก็จะเป็นชุด time ก่อนนะครับ ถัดไปก็ <laughs> น่าจะยาวอยู่ ยาวเลยแหละ ถัดไปก็จะเป็นราคาเปิดแล้วนะครับ คู่เงินมันจะเป็นอย่างนี้ T T คือ time ปกติเราจะเราจะได้ยินคำนี้กัน O H อ่าราคาเปิด O H L C V อ่าเปิด high low ปิด volume นะครับ ปริมาณการซื้อขาย แต่ผมเพิ่มตัว T มาด้วยก็เป็นตัว time นะครับ อ่าโอเค ข้อมูล ข้อมูลจะเรียงจากหลังสุดมาหน้าสุดนะครับ ข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยชุดแรกๆเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นข้อมูลที่เก่าที่สุดนะฮะ แล้วก็ไล่ไปจนถึงด้านหน้าเนี่ยคือข้อมูลที่ใหม่นะครับ ด้านหน้าด้านถ้าตามในโค้ดใช่ไหม ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราจะเรียกว่านี่คือข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยคืออันเก่าสุด ด้านหลังท้ายสุดเนี่ยก็คือราคาที่มันวิ่งอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการเข้าถึงราคาปัจจุบันที่มันกำลังวิ่งอยู่ เราจะต้องใช้เป็นอะไร เป็น list ลบหนึ่งนะครับกำหนด index เป็นลบหนึ่งเราก็จะเข้าถึงชุดข้อมูลลบหนึ่งโอเค ขอโทษเอ่อข้อมูลเป็น list เอ่อข้อมูลมันเป็น dictionary ดังนั้นในการเข้าถึงข้อมูลง่ายๆเลยก็ทำแบบนี้กันมาก่อน time time bn แล้วกันเท่ากับ data time open เท่ากับ data open h i g h high ก็จัดเตรียมข้อมูลก่อนนะ h i g h เป็นพิมพ์เล็กหมดเลยนะ ต่อไปก็ low data low เอ่อ low เสร็จแล้วได้ต่อ volume ไม่ใช่สิ ราคาปิด data แล้วก็ volume volume เท่ากับ data volume volume นะครับ แบบนี้ เวลาที่ ผมปริ้นออกมา อ่าส่วนผมผม print print open แล้วกัน นะครับ ในข้อมูล open ที่มันจะส่งมาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่เป็น list ที่ใน list นั้นก็จะมีการจัดเก็บนะครับ Data ไว้แล้วนะฮะอันนี้ท้ายสุดข้อมูลเก่าสุดจนไปถึงด้านหน้าคือข้อมูลใหม่สุดนะครับ ในการเข้าถึงข้อมูลใหม่สุดอันแรกก็ใช้เป็นลบหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลใหม่สุด ก็คือเป็นตัวนี้ เช็คง่ายๆเช็คจาก time ก็ได้นะครับ ผมใช้ s น่าจะง่ายกว่า time s อ่า นะครับ ทีนี้เวลาที่มันส่งออกมาเนี่ย นะครับเราเห็นแล้วอาจจะไม่เข้าใจมันเป็นวิหน่วยเป็นวินาที จริงๆมันส่งค่ามาเนี่ยนะครับส่งค่ามาเป็นมิลมิลวินาทีนะครับตอนนี้ก็หารพันมาแล้วนะฮะก็เหลือ อ่าเป็นหน่วยเป็นวินาที ดังนั้นก็สามารถใช้เป็นตัว date time ในการแปลงได้เลยนะครับ โอเค from time stamp นี้เข้ามา เวลาที่มันส่งมาก็จะเป็นเวลาปัจจุบันนั่นคือ สี่สิบหก นะครับตีหนึ่งสี่สิบหกนะตอนนี้ ส่งออกมา อันนี้คือ time frame หนึ่งนาทีนะครับ ข้อมูลมันมีทั้งหมด ห้าร้อย นะฮะ ถ้าเราต้องการสัก สี่ร้อยเก้าสิบ ถึงสุดท้ายก็ใช้แบบนี้ได้ นะครับ Oh no error พอนี่อยู่ในอยู่ในการแปลงอยู่ ถ้าเราต้องการแปลงให้หมดหมดเลยทำยังไงก็ใช้ for i in for in แบบนี้เข้ามา แล้วก็นำ i มาใส่ ก็จะแปลงให้หมดเลยนะครับ ซึ่ง i ก็จะแทนค่าข้อมูลที่ดึงออกมานะเห็นไหมครับ สามแปด สามเก้า อ่า สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม เนี่ย แบบนี้ออกมานะครับ อ่า ส่วนเราต้องการข้อมูลเอามาเรียงกัน เอามาเรียงกันนะครับ อ่า นี่คือข้อมูลย้อนหลัง อ่า เอามาเรียงกัน เอามาโชว์กันก่อน ได้เดี๋ยว อี พี นี้เสริมตัว tar library ให้เลยแล้วกัน นะ ตัวแปลงตัวทำ indicator นะครับ ก็คนที่ไม่คนที่ไม่ได้เรียนในคอร์สก็น่าจะได้กำไรอยู่นะครับไปต่อยอดกันเองได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> สำหรับตัว Time Library นะ เท่าที่ดูก็ยังไม่ค่อยได้กว้างขวางนะเท่าไหร่ในประเทศไทยอ่ะ for ไอตัว time นี้ ก็ใช้เป็น shift แทนเลยแล้วกันนะใช้เป็น shift แทนเลยแล้วกัน Z I P T I M E S ผมชอบแบบนี้แหละ <laughs> อ่ะ กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า ไอ วี แล้วกัน อันนี้ ไอ วี วี ไอ วี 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 โอเคหกอัน shift shift ก็คือเราจะสามารถ for loop ได้หลายค่าพร้อมกันนะครับ แล้วเราก็จะมาแสดงผลออกมาให้ให้ดู อ่ะ ก็ open open high อ่านี่คือการนำได้ข้อมูลมาแล้ว เราได้ข้อมูลมาแล้ว ทีนี้เราก็เตรียมข้อมูลหน่อยนะครับ ก็เผื่อเราไปใช้ต่อยอดในการแสดงผลอะไรของเราก็แล้วแต่นะครับ ก็ดูไว้วิธีการจัดการข้อมูลที่เราได้มานะ อ่า โอเค อันนี้ดึงมาได้แล้ว ดึงมาได้แล้วก็สร้างตัวแปรให้ให้มันเฉพาะเจาะจงของมันแล้วนะครับ แล้วเราก็นำข้อมูลนี้มาจัดการใช้งานต่อ อ่า ทีนี้ข้อมูลที่เราจัดการที่มันแปลกประหลาดกับเพื่อนก็คือตัว time นะฮะที่ผมไม่ได้แปลงมาให้ ก็คือเป็นเวลา เพราะว่าไอตัว time เราก็สามารถไปแปลงเป็นวินาที หรือว่าหน่วยเป็น hour เป็นอะไรที่เราอยากดึงมาได้ เฉพาะเจาะจง ก็เลยทำเป็นหน่วย หน่วยที่มันเป็นเวลาตัวเลขมาให้นะครับ อ่า ก็นำไปแปลงเองอีกทีหนึ่ง สิ่งที่ผมอยากให้แสดงผลก็คือเป็นลำดับเลย มี time มี open high low ราคาปิด แล้วก็ volume นะครับ อ่ะ ทีนี้ต้องใช้เป็น printf นะครับ เพื่อง่ายต่อการจัดการข้อมูลนะ Time open I <laughs> open แทน I นะ อย่าเผลอไปใส่นี่นะ open H I G H high I I <laughs> low ก็เท่ากับ อ่า I I I เอ่อ อันนี้ผมใส่ backslash แล้วก็เว้นลงมานะ มันจะได้ไม่ยาวเกินไป I I I แล้วก็อันนี้ low เนาะ ต่อไปก็ราคาปิด I V V ใหญ่ แล้วก็ V O V O L U M E volume เออ เกือบลืมละ I หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อ่ะ ต่อขึ้นไปแล้ว โอเค อ่ะ ลอง รันดู โอเค เนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับ อ่ะ ข้อมูล เก่าสุดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตอน ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าร้อย นาทีย้อนหลังจากนี้นะครับ อ่า ก็มีราคาเปิด High Low อันนี้ก็แล้ว แล้วแต่เราจัดเรียงนะ เอา เอาแค่เปิดราคาปิดมาแสดงมาโชว์อะไรก็ได้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ในการใช้งานข้อมูลที่จะเตรียมมาให้นะครับ หน่วยเป็น หนึ่ง นาทีนะ time frame หนึ่ง นาทีก็จะเรียงกันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อ๋อ นะครับ โอเค จัด สี่ อี พี ติด อ่ะ ทีนี้เรานำไปใช้งาน ในการทำเป็น indicator ยังไงนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นง่ายๆเลยก็เป็น อาร์ เอส ไอ นะฮะ ก็ from tar library import ดอกจันนะฮะ บางคนอาจจะใช้เป็น .as นะ as แบบนี้นะ ก็แล้วแต่ความถนัด แต่ผมถนัดแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ ผมจะ print อาร์ เอส ไอ ออกมา อ่า อาร์ เอส ไอ ตัวนี้ก็ใช้เป็นอะไร ใช้เป็นราคาปิดนะครับ กับ อันนี้ก็ time period นะฮะ อ่ะ แบบนี้เลย ไหนดูซิมันได้หรือเปล่า Real got list ต้องใช้เป็น numpy อ่า โอเค ทีนี้ตัวนี้เป็นราคาปิด อ่ะ ขอเช็คก่อนนะ print เช็ค type กัน เช็ค type กัน มันบอกว่าเป็น list อ่า ข้อมูลก็เป็น list ทีนี้ทำไมไม่ได้นะครับ ทำไมไม่ได้ im ผมคิดว่าข้อมูลอาจจะต้องเป็น list ทุกตัวหรือเปล่า อ่ะ ในเมื่อ ในเมื่อมันขึ้นไม่ได้ทีนี้มันลองตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นิดนึงนะ ก็ใช้เป็น for i in ราคาปิดแบบนี้ อ่ะ data เท่ากับ list for i in ราคาปิดปุ๊บ data code dot append ก็คือเพิ่มข้อมูลชุดใหม่ให้มัน โดยตัวนี้ก็จะใช้เป็น i นะครับ ในการเก็บข้อมูล เสร็จแล้ว เอาตัว data ราคาปิดตัวนี้มาใส่นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงนะผมทำเป็นฟังก์ชันให้นะ ถ้าเกิดมันไม่ได้ numpy got list อย่าบอกนะต้องใช้เป็น array numpy อ่ะ import numpy เข้ามา add np อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน ตอนนี้สดเลยนะเนี่ย ไม่ปกติคิดว่าไม่ได้จะได้เสริมเข้ามาให้ตัวท้าย library เดี๋ยวคลิปมันยาว โอเค list ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวขอปริ้นตัวราคาปิดมาดูใหม่อะราคาปิดเป็น list อยู่แล้ว โอเค ทีนี้ np dot array อ่า แล้วก็ list แบบนี้ เสร็จแล้วก็ for i in ราคาปิด data code อ่า np dot append ตอนนี้ก็จะเพิ่มเพิ่มอ่า array เข้าไปให้กับเขานะครับ ก็คือเพิ่มข้อมูลเข้าไปอยู่ด้านในของตัวนี้นะครับอ่าสิ่งที่จะเพิ่มก็คือ i อ่าทีนี้ลองดูนะ Request position value โอเค อ่ะ ได้มาแล้ว ก็ทำเป็นอ่าทำเป็นตัว numpy แล้วก็เพิ่ม array ให้กับเขานะครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้ของ ไอ คิว Option ก็จะคุ้นคุ้นกับฟังก์ชันตัวนี้อยู่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล อาร์ เอส ไอ ย้อนหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเป็น NaN นะฮะ เพราะว่ามันเป็น time period สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ย้อนหลังเนี่ยก็จะเป็น NaN หมดเลยนะครับ อ่า เพราะว่ามันใช้มาคำนวณนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น อาร์ เอส ไอ นะครับ อ่า ถ้าเราอย่างเช่นถ้าเกิดเรา อ่า เราใช้เป็นตัว อ่า อี เอ็ม เอ แล้วกันนะครับ ก็ราคาปิดกับ time period เนาะ เอาเป็น ห้า แล้วกัน ก็นำตัวนี้มา อันนี้เดี๋ยวผมไปทำเป็น เอ่อ ไอตัวราคานี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการเป็น NumPy มาให้นะครับ เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวแจ้งเข้าไปในกลุ่มให้อีกทีหนึ่งว่าทำเสร็จแล้วจะได้ง่ายๆหน่อย อันนี้อาจยุ่งยากนิดนึงนะ อ่ะ โอเค อันนี้ อาร์ เอส ไอ เนาะ อันนี้ก็เป็น อี เอ็ม เอ อ่า เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็น อี เอ็ม เอ อันนี้ก็แจ้งเป็นราคานะที่มันชี้ที่มันวิ่งอยู่นะครับ อ่า อี เอ็ม เอ ที่มันวิ่งอยู่ ถ้าเกิดเรา อันนี้ก็ง่ายหน่อย ไอ้พวกตระกูล เอ็ม เอ เนี่ย เอส เอ็ม เอ อ่า อันนี้ก็ เอส เอ็ม เอ อ่า แต่ถ้าเกิดใครอยากใช้เป็น เอส เอส เอ็ม เอ ตัวนี้ไม่มีใน Trend Library นะครับ ตัวนี้ไม่มี Trend ใน Library ก็ใช้เป็น อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ Data ราคาปิด อ่า แล้วก็ถ้าเกิด Time Period สิบสี่ ก็จะเป็นคูณสองลบหนึ่งนะครับ คูณสองลบหนึ่งอ่า ถ้าเป็น เอส เอส เอ็ม เอ นะ นี่ดูซิได้ไหม Error อ่ะ เดี๋ยว เอส เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ Data คูณสอง อ๋อ โอเค ก็ไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องคิดสมการเยอะ ถ้าเกิดเราอยากใช้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ ก็ใส่ สิบเก้า เข้าไปนะครับ อ่า มันก็จะกลายเป็น เอส เอ็ม เอ ซะถ้าเกิด ถ้าเกิดเราต้องการ อ่า เป็นยังไง Data ลืมตัวนี้อ่ะ อ่ะ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการใช้ เอส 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 เอ็ม เอ ยี่สิบ อ่า เอส เอส เอ็ม เอ สิบ ใช่ไหมฮะ เราก็ใช้เป็น อี เอ็ม เอ time period อ่า time period สิบ คูณสองก็เท่ากับ ยี่สิบ ลบหนึ่ง ก็เท่ากับ สิบเก้า นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว เอส เอส เอ็ม เอ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในการประยุกต์ใช้ไอตัว Data ย้อนหลังเนี่ย เอามาใช้กับตัว Indicator นะครับ อ่า ใครที่เรียนอยู่ในคอร์สก็น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ อ่า ไปดูเพิ่มเติมในตัวของส่วนของ ไอ คิว Option ได้นะครับ ก็จะได้เข้าใจพวกนี้เพิ่มเติม อ่า โอเค ไม่ว่าจะเป็น ไอ คิว Option หรือว่าเป็นตัว เอ็ม ที ห้า ของ Forex ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ในการดึงราคาเก่าเอามาทำ Indicator ต่างๆ ผ่านตัว Trend Library นะครับ เดี๋ยวเพื่อง่ายกว่านี้ เพื่อให้มือใหม่ไม่งง เดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ให้มันเป็นส่งราคามาเป็นตัว NumPy ให้เลย เพื่อที่เพื่อที่จะได้มาใช้งานกับตัว Indicator ได้ง่ายนะครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งแปลงเองนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในการใช้ราคาเก่า โอเค ถ้าติดขัดตรงไหน งงตรงไหน แคปรูป หรือว่าช่วงที่ผมพูดนะ หรืออาจจะฟังไม่ชัด พูดแล้วผมลิ้นติดกันพูดซ้ำไปซ้ำมางงเหลือเกิน อยากให้ทวนใหม่ก็ส่งเข้ามาในกลุ่มได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ